สบายดีทุกคนมากแบบอึมครึมแน่น้อยนึงเด้อทุกคนเด้อม oment มคเด,ด้ออึมครึมทุกคนดินฟ้าอากาศอึมครึมอากาศอากาศดูนครปักเซแข้งจัภาษาเข้ากับแจมไซดีขาดว่าพนจะตกอีกประมาณเดือนที่แวที่สองมนเด้อทุกคนตอนนี้ก็บแดดแจมดีแดดแจมไซดีินครปักเซย์นกับก่บกต๊กคนครปักเซมีแต่แดดเด้อทุกคนเด้อฝนบลิโตกหรอทุกคน ฝนบริโตกมานี่สิบก่ามือแล้วทุกคนมิแต่แดดสิบกว่ามือแล้ยนึกบอกกับเดือนชิบแล้วชิบสองฝนแดงสิตกสภาพดินฝ่าอากาศอยู่นครปักเซ่แลดแจมไสดีทุกคนฝนบริโต๊กลู่ำลำหัวยางเนี่ยนำมันท่านถ่วมข้างมักตั่วหมักแตงกันยังมันท่านถ่วมเด้อทุกคนเด้อหมักบัวหมักลอยกันยังย่งอยู่ยังมันท่านถ่วม สภาพวิญญาอากาศของบากาันนี่เสื้ออดได้วทุกคนด้อหนามันทั้งถ่วมฝนกระปตกทุกคนแหลดแจมใสดิเมื้อวก็เลยว่าสิม,มหาซาับลูกใหม่ไปแกงไปแกงเทศทุกคนแกงกินเทศเพราะว่ามันอากาศมันห่อนลายนะทุกคนอากาศมันห่อนลายออกไปข้างนอกออกไปตลาดจะได้มันก็ห่อนทุกคนก็ได้สิม,มหาซาับลูกใหม่อยู่ ขางหัวขางสวนนี่แหละแกงเพื่อนทุกคนฝนโมตกหลายมือเล้อทุกคนชิปกว่าวันเนดะ้อฝนโมตกนี่ทุกคนพี่นักขั้นบังเส้นฝนโมตกชิปกว่าวันเนดะ้อไปง่ายมากง่ายแต่ว่าทุกคนแลดแท้แดดว่าทุกคนโอ้ยพี่นครบักเซ่นเอานี่แลดแท้แดดว่าตาทุกคนครับส้มอยู่แฝงไรอยู่เมืองไรบ้านไรก็บอกเลยเด้อว,ว่าสะพนานที่ฟ้าอากาศแถวนั้นนันเป็นจะได้ แดดดีคืออยู่ทางภางนครปากเซ่อยู่โวซ้ายซ้ายหน้าแถวนั้นที่ทางนครปากเซ่นี่หาฝนสิตกกับโบมีทุกคนแดดแท้แดดว่ามันแดดร้ายจนไหนมหาทรัพย์ถูกไหมแกงกินเพลทุกคนเออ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 เอเอ,เอบัตอกระแตนบัตอกระแตนโอ้ยโยงกาดลูกไหมกรบอกแม่งถูกไหม,มของตัวเองดอกผูก ถุใหม่เขาปลูกด้วยวัิิมลาลักเอากับบริกาว่าดังหนูวัชิลัลายานเข้าได้ยินบอกค่อยๆทุกคนบอกดังได้เาจะได้ยิน